สตาร์ทรถกูไปด้วย
สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง getkawinn วันนี้เกดก็จะมาเปิดเป็น Thesis Diary นะคะทุกคนเป็น thesis จบของเกดเองและความยากของงานนี้นะคะคือการทำงานกับน้องหมาทุกคนจะได้เห็นขั้นตอนการทำงานต่างๆของพวกเราตั้งแต่ช่วง pre-pro ยันช่วงถ่ายทำหรือว่ามันเป็นยังไงบ้าง ปัญหาที่เราเจออะมีอะไรบ้าง มันจะสนุกแล้วก็น่าสนใจแค่ไหนก็เชิญรับชมได้เลยค่ะ
วันนี้เรามาดูโลกัน ซึ่งกว่าจะเปิดคลิปคือผ่านไปแล้วสองโล
ที่ที่ถ่ายอยู่คือกำลังจะกลับแล้ว
กำลัง เออ
ตอนนี้เป็น process การทำงานที่แบบถือว่ายังอยู่ในช่วงแรกๆ เรียกได้ว่า location ก็ยังไม่เคาะเลยสักโล พอเป็นสเกลงาน thesis location ที่ต้องหามันก็เยอะตามขึ้นมา แล้วด้วย condition ของแต่ละโลก็เยอะไม่ต่างกัน แล้วยิ่งถ้าเคาะโลไม่ได้ ทีมอื่นก็ทำงานลำบาก ก็เลยค่อนข้างเป็นที่น่ากังวล
ตอนนี้เรา มาดูตรงสถานีไฟฟ้า เพราะว่าอยากได้ซีนถนนนะคะทุกคน
อย่างเช่นในส่วนของซีนถนนนั้นเป็นถนนธรรมดาก็ไม่ได้ เพราะว่ากำกับมี condition ว่าต้องเป็นสามแยกเท่านั้น
ตอนนี้เราอยู่
เฮ้ยมึงแสงสวยมาก
ใช่ แล้วกูใช่ด้วยกูใส่แว่น
ดูเสร็จเราก็มาหาข้อสรุปร่วมกัน ในระหว่างที่เรากำลังดำเนินการทุกอย่าง เราก็มีการปรึกษาอาจารย์ร่วมด้วย และบทก็ยังไม่สามารถเป็น draft final ได้ ในทุกๆอาทิตย์กำกับและเขียนบทก็จะเอาบท draft ใหม่มาให้อ่านตลอด ไม่ใช่ว่าอยากแก้ แต่พวกเราจำเป็นต้องแก้
แก้แล้วแก้อีก แก้วนไปอยู่อย่างนั้น
หลังจากปรึกษาอาจารย์เสร็จก็ประชุมต่อทันที กำกับและเขียนบทก็ลุยบทกันต่อ ทีมจัดการก็ดูเรื่องงบกับสปอนเซอร์ และแล้วก็มาถึงวัน cast ก่อน cast พวกเราก็ให้เวลานักแสดงทำสมาธิ ซึ่งรวมไปถึงพวกเราด้วย คนที่มีส่วนร่วมในการตัดสินใจครั้งนี้ก็จะมีหลักๆเลยทีมกำกับ acting coach casting co-produce อย่างเกตมาช่วยดูเฉยๆ แต่ก็มีสิทธิ์ลงคะแนนเสียงเหมือนกันนะ และที่มาในวันนี้ด้วยก็เพื่อตอบคำถามนักแสดงเรื่อง budget ครั้งนี้กำกับทำเป็นใบประเมินคะแนนมา ใครชอบไม่ชอบคนไหนก็สามารถเขียนลงไปได้ การตัดสินใจเหมือนจะง่าย แต่ก็ยากเหมือนกันนะ มันไม่ได้มีแค่ชอบหรือไม่ชอบ แต่ว่าก็ต้องดูการแสดงแล้วก็อื่นๆประกอบด้วย production ของพวกเราจะมี meeting อย่างน้อยอาทิตย์ละหนึ่งวัน เราจะเปิดทั้งออนไลน์แล้วก็ onsite เจอกันแต่ละรอบก็วุ่นวายทุกรอบเลย
เมื่อกี้ป่า
ทำไม
เราเยี่ยมป่าดูกันที่รถรถอาจารย์ปะวะ
ไม่ใช่ไม่ใช่รถไอเติ้ล
ฟอร์ด
ใช่เหรอป๋าพูดเหรอ
มีน้องอะไรอีกอะ
แก๊งป่าแก๊งพี่เนม
ไอ้ไม้เขียนค่ะ
ออม ไมเกตฟอร์ด
ไอ้ไม้ดูมือดิ ใครทำ
กูไม่มี
กูไม่ได้ทำนั่น ไม่ได้ทำ
กูไม่มี มึงได้ปะหน้ามึงเลยค่ะ
ไม่ไม่ไม่มีไม่มี
ติดจะผางเมื่อกี้
หน้ามึงเลยค่ะ
และทีมจัดการก็ต้องไปถึงก่อนตลอด ไม่ว่าจะขอเอกสารเตรียมประชุมคิดวาระ ทีมของพวกเราก็ต้องเตรียมทั้งหมด แล้วเราก็มาเตรียมเข้าประชุมกัน
เสร็จแล้วเหรอ
มันแกล้งกูนะคะ
หลักฐานสองเครื่องนะคะ
จริงรู้นะคะ
ง้างมาแต่ไกลนะคะเมื่อกี้
วันนี้เรามาประชุมกัน โดยมีวาระเยอะมากร้อยแปดพันเก้าเรื่อง
นักธุรกิจหนุ่มชื่อดัง
เขาคุยโทรศัพท์ไปด้วยแล้วก็จดไปด้วยแล้วก็นั่งรถรางไปด้วย
จริงค่ะ
ถ้าอยู่อยู่บนวินนี่คือทำก็ทำเหมือนกัน
จริงเขาเทรดหุ้นนะคะทุกคน
ใช่
เขาจะไปอยู่ดูไบค่ะ จะไปสร้างตึกลอยฟ้า
ดูคนไปแล้วเรามาต่อที่ดูหมาดีกว่า
พันอะไรอะไม่หูยัง
ไหนไหน
โอ้มองไม่มองไม่
มองไม่เห็นว่าเอ้ยนี่ไงพันที่นั่นน่ะ
อะไรอะ
พันเดียวรู้จักรู้จักนี่ปะ
ไม่รู้
ที่เขาใน TikTok ที่ชื่อกลมๆอ่ะ
อ๋อกลม
กลมกลม
วันนี้เรามาดูหมากันรอบที่สอง
ใช่ว่าหวังจะเป็นรอบสุดท้าย
ต้องรอบสุดท้ายแล้วแหละ
สักที
เคนายบางแก้วตัวนั้นเป็นของมึงนะแพรพลอย
หลังจากคุยกับครูฝึกได้สักพัก พี่ๆเขาก็สอนวิธีต่างๆ ในการสั่งน้อง จูงเดิน วิ่งคาบของเล่นหรือว่าทำตามคำสั่งครูฝึก ระหว่างนี้ก็ยืนคุยกับพี่ๆเรื่อง condition ต่างๆ action ที่น้องต้องทำ อันไหนทำได้ อันไหนทำไม่ได้ ข้อกังวล ข้อจำกัดทั้งของฝั่งเราแล้วก็ของฝั่งพี่ๆเขาเพื่อให้เกิดความสบายใจทั้งสองฝ่าย พี่ๆใจดีมาก ในวันนั้นพวกเราก็โดนสมหวังตกเข้าไปเต็มๆ
โยนไปทางก่อนให้นั่งก่อนโยนไปทางเพื่อนเหรอ
โยนไปทางเพื่อน
โยนโยนให้มันตรงปากเขาก็ได้โยน
และ thesis ครั้งนี้ไม่ได้ถ่ายแค่ในกรุงเทพเท่านั้น พวกเราไปถ่ายที่สระบุรีด้วย
วันนี้กูแต่งหน้าขึ้นครึ่งหน้า แค่นี้เหรอ
จริงปะเนี่ยจริงกูตาคอนซีลเลอร์ตาแล้วก็แต่งตา
ซึ่งเราไปไกลกว่าที่เคยไปมากๆ ขับรถกันไปหลายกิโลเลย
กูดูระหว่างทางมาก่อนมีร้านน้ำแข็งประมาณสิบนาที ตรงนี้เดี๋ยวต้องเดี๋ยวต้องเช็คห้องน้ำตรงนี้แล้วก็ถ้าเกิดไม่ได้ก็ต้องอาจจะต้องติดต่อกันข้าวมีเมื่อกี้ทำแล้ว
แล้วก็ข้าวข้าวเขามีปะ โอเคเลย
ระหว่างนั้นทีม art ก็เข้าไปสำรวจพื้นที่ แต่ว่าลงไปผิดที่ก็เลยต้องเรียกกลับขึ้นมา แล้วเหมือนจะมีสมาชิกใหม่ตามมาด้วยนะ หลังจากที่เติ้ลคุยกับกำกับแป๊บนึงเราก็ตัดสินใจที่จะเดินทางกันไปต่อ ไปในจุดที่แพรพลอยอยากได้จริงๆ ทีมเราก็ต้องไปสำรวจเรื่องความอันตรายต่างๆ safety ข้อจำกัด จุดตั้งสวัสดิการ หรือ base camp จะอยู่ตรงไหน แล้วทางวันนั้นค่อนข้างลำบากก็เลยต้องนั่งท้ายกระบะไป
สเกลโลสระบุรีครั้งที่หนึ่ง
ร้อน อากาศวันนั้นทั้งอบทั้งแดดแต่ทุกคนสู้มาก หนึ่งเดือนก่อนถ่าย เราก็ได้ทำการติดต่อพี่บอลครูฝึกให้นักแสดงของเรามาทำความคุ้นเคยกับสมหวัง รวมถึง acting coach ที่กลัวหมาแบบไอ้พลอยด้วย
วันนี้มาซื้อของ เออ ทุกคนเห็นเสื้อหมาตรงนู้นไหมคะเมื่อกี้
ต้องถามว่าทุกคนเห็นทางเข้าไหมคะ ไอเติ้ลไม่เห็นค่ะ
ใช่ค่ะ
ขยับไปเหรอ
เออขยับเลยขยับเลย ขยับเลย
งอน
ขึ้นมา
อ๋อ ไม่ทันแล้ว
เค เอฟ ซี ป่ะ
เอ้ย เดี๋ยวค่อยซื้อ
กูว่าไม่น่าจะทันแล้วสามชั่วโมงไอ้
Drive to
และสิ่งของที่เรามาเลือกซื้อในวันนี้นะคะ จะเป็นพวกกรวยและอุปกรณ์ทำป้ายบอกทางต่างๆนะคะ
ไหนมึง test ยังไงนะ ปิวไหม
ไม่ปิวเพื่อนผ่าน
ผ่าน
คิวแดง
ไอ้นี้เขาเรียกว่าแหวน
ไอ้ที่นี่คิดสัตว์มีวิชากมอป่ะ
มันมีแต่ให้กูทำดอกไม้ทำเหี้ยอะไรเต็มไปหมดเลย
ทำดอกไม้ทำเหี้ยอะไรเป็นผู้ชายทางงานช่าง
คือเมื่อปล่อยให้ออมกับไอ้ไมค์ทำงานด้วยกันสองคน ดูตัวเอ็น ดูตัวเอ็น ไอออม เอ็นอะไร
เอ็นกลับด้านเลยเนี่ยเอ็น Netflix เลยเนี่ย
หลังจากการ scout location แล้วก็เคาะ location เรียบร้อยแล้วนะคะ เราก็จะมาทำการ block shot กันค่ะ เพื่อที่วันถ่ายจริงจะได้ไม่มีปัญหาหน้างาน เป็นการวางแผนล่วงหน้านะคะ ในส่วนของไฟกล้องแล้วก็นักแสดง วันถ่ายจริงมันจะได้ราบรื่น เป็นการรับประกันว่าถึงแม้ว่าวันถ่ายจริงจะมีปัญหา เราก็สามารถแก้ไขปัญหาหน้างานได้ไม่ยาก หลังจาก block shot เสร็จเราก็มาทำการตามหารถไอติมไผ่ทอง เพราะว่าในฉากกำกับ request มาว่าอยากมีรถไอติม เราต้องเลือกเป็นร้านที่ใกล้กับ location เจอร้านแล้วแต่ว่าคนไม่อยู่ก็เลยต้องเขียนจดหมายรักไป
แต่การดำมืดเลยภูขาว
มีสีขาว
สีขาวในสีขาว
อยู่หลังๆเลย
มาไหว้แต่
ใส่เสื้อ
แต่
สีดำ
สีดำ
เห็นไหมเขาต้องใส่เสื้อสีขาวคนแบบนี้
งงกันหมด
อุ้ยนี่น้ำน้ำแข็งทำน้ำแข็งทำน้ำแข็งมาไหว้ถึงสีอะไร
อุ้ยน้ำแข็งมาไหว้ใส่ชุดสีอะไร
เออ
เห็นไหมมึงคู่กันเนี่ยโอ้โหฟ้าผ่าเพื่อน
อีบอยใส่สีเขียว
มาไหว้ใส่เสื้อสีอะไร สีเขียว
ดูสวัสดีทีมสวัสดี
อ่ะมาไหว้ใส่เสื้อสีอะไร พิธีไหว้ก่อนออกกองนะคะ
มึงเปิดหมดพระจันทร์หรือเปล่า ไม่เปิดนะ
อ่ะมันไม่มีโอนให้มันไม่มี
ฮะทำไมโทรแค่นี้ ไม่อยู่ไหน
ยืมอะไรไม่ได้เอาไป
ถ้ากูเป็นนายอ่ะฟ้องหมิ่นประมาทแล้ว
เออ
อยู่ไหน
ไอออมวันนี้มัน
ก็มีหลักฐาน
อ๋อไม่มี
หลังจากที่ไหว้เสร็จทีมเราก็มานั่งคุยกันเรื่องแผนงานต่างๆ แบ่งหน้าที่กันว่าวันนี้ใคร standby ตรงไหน ดูในส่วนของอะไร workflow การทำงานจะต้องไม่มีข้อผิดพลาด หรือถ้ามีก็ให้น้อยที่สุด หลังจากนั้นก็เตรียมตัวนอน
วันนี้วันออกกองวันแรก ทีสิบ ทีสิบ
acting
กำลังออกไปเอาข้าว ถ้าเราลืม ไม่มีใครได้กิน
แล้วถ้ามันอยู่รถเรากูจะแดกให้หมด โอ้โห
เออ
ไอเอาท้องอืดอ่ะ ท้องร้องว่ะมึงแกะข้าวเหนียววันนึง
คือเราออกมาตั้งแต่เจ็ดโมงสิบห้า ตอนนี้แปดโมงห้าสิบห้ายังไม่ถึงโล คันที่ออกหลังเราถึงแล้ว
ตูดขวาตายแล้วว่ะ
ตูดขวาคืออะไร
ตูดขวามันจะมีสองตูดอ่ะ
ถึงแล้ว
อยากกินหมาว่ะ อยากกินหมา
หิวหมา
เลี้ยงหมาเหมือนบ้านกูเลย
ไอ้นี่เห่าไม่เป็นเหรอ
เออ อ่ะออกมาออกมาออกมาถ้าจะเห่าขนาดนี้ออกมา ออกมาเล่นด้วยกัน
บรรยากาศในห้องนะคะ ห้องทีมจัดการ
เราก็มีห้องส่วนตัวของทีมเรากันแล้ว วันแรกพร้อมทำงาน
ก่อน
บรรยากาศในเช้าวันสดใสของเรา ทุกคนก็รู้หน้าที่ตัวเองเตรียมอุปกรณ์ทุกอย่างให้พร้อม ทีม art ก็เซตบ้านทั้งหลัง ทีมไฟก็เตรียมอุปกรณ์ไฟ ทีมกล้องก็เตรียมกล้องรอ costume makeup ก็เตรียมตัวให้นักแสดง ทีม sound เราก็พร้อม ทุกคนทุกทีมได้รับอุปกรณ์การสื่อสาร รวมไปถึงเอกสารการถ่ายทำอย่าง breakdown workflow การทำงานทั้งหมดถูก brief มาตั้งแต่วันที่ประชุม พอใกล้ถึงเวลา on set กำกับก็จะไป standby รอที่หน้าจอมอนิเตอร์ ใครว่างก็สามารถไปกินข้าวก่อนได้เลยข้าวเช้าเติมพลัง
อันไหน
ใช่ปะใน TikTok ที่มันดังๆอ่ะเฮ้ยมันหอมปะใช่ปะเฮ้ยเอามาใช้บ้างดิ
ทำไมกูใช้ฟีโน่
หุ้ยฟีโน่ไม่ใช่กลิ่นนี้
ไอปีโน่นะ อะไรคือฟีโน่
ฟีโน่กลิ่นมันจะเป็นแป้งเด็กนะมึงที่กูดม
ใช่
ฟีโน่ไม่ใช่รถมอเตอร์ไซค์หรอ
อ่ะนี่มันไม่ใช่แป้ง
ไม่แต่ว่ากูไม่รู้กูใช้ซันซิล
ฟีโน่มาใส่เว้ย
กลัวหมา
มาดิสมหวังรอคาบเหยื่ออยู่นะเว้ย
หลังจากปล่อยทุกคนดำเนินการไปได้สักพักทีมจัดการก็ขึ้นมา standby รอข้างบน งานของพวกเราก็เริ่มน้อยลงแล้ว เราก็คุยกันว่าตอนบ่ายจะเริ่มจัดการเอกสารในการออกกองวันถัดไป ระหว่างนี้ก็ได้ยืนดูทุกคนทำงานกัน และทีม art ของเราขยันที่สุด ยกของขึ้น ยกของลง ยกของเข้า ยกของออก เพื่อจะเนรมิตสตูดิโอให้กลายเป็นบ้านที่มีคนอยู่จริงๆ เพื่อความสมจริง
อ๋อ คือมึง คือจะทำให้มันพังเหรอ
ใช่ทำ aging ให้มันดูแบบเป็นธรรมชาติ
อ๋อดูใช้แล้ว
บรรยากาศข้างบนทีม art ก็เซตบ้านอยู่ ข้างล่างหลังจากเริ่มถ่ายทุกคนก็แยกย้ายกันไปทำหน้าที่ของตัวเอง acting coach บีบนักแสดง เอ ดี ช่วยกำกับดู แล้วสี่คนดูจอเล็กอันเดียวตาจะหลุดแล้วนั่นน่ะ ทุกคนทุกทีมตอนกดอัด record คือต้องเงียบทุกคนโฟกัสระหว่างนี้ทีม art ที่เซตบ้านกันมาตั้งแต่เช้า ก็ได้มีโอกาสหายใจหายคอไปแวะกินข้าวกับเขาบ้าง บรรยากาศในช่วงนี้ก็จะค่อยเป็นค่อยไป และเขาคนนี้ก็มาถึง ตกบ่าย Energy ก็เริ่ม drop แต่หน้าที่ของเรายังต้องไปต่อ เราคุยกันไว้ว่าเอกสาร call sheet แล้วก็ transport ขากลับต้องออกก่อนเลิก และขามา location ในวันพรุ่งนี้ก็ต้องเสร็จเหมือนกัน แล้วบรรยากาศตอนนี้เหมือนฝนกำลังจะตกอ่ะไหนแวบไปดูสมหวังแป๊บนึงซิว่าตอนนี้เป็นไงบ้าง หลังจากนั้นก็ได้พักกินข้าวกันแป๊บนึง
ข้าวโดย โจ๊กหมูทอง ของออมเป็นเมนูอะไรคะ
ข้าวมันไก่คุณเท
นี่เป็นข้าวไก่ทอดค่ะ
เฮ้ยฝนตกอีกแล้วเว้ย
หรอ
เออ ต้องรอลงไปบอกป้าใครอยู่ข้างนอก
น่าจะต้องน่าจะต้อง
หลังจากที่พวกเราทำการปักตะไคร้ท้องฟ้าที่วิปริตแปรปรวนทันใดทำให้ฝนตกลงมาแบบเหยาะแหยะเปาะแปะต่างจากที่คิดมาก การปักตะไคร้นี่คือ Amazing Thailand มาก แต่ด้วยฝนตกถึงแม้จะเปาะแปะเหยาะแหยะการรักษาอุปกรณ์ก็สำคัญเราเลยย้ายมาถ่ายในบ้านกันต่อ เปิดวันมาด้วยการเอาน้องย้ายใส่ตู้ปลา เพราะว่าเมื่อวานเจ้าของบ้านไม่อนุญาตให้เสียบตู้ปลาค้างไว้ เราเลยต้องทำการย้ายไปย้ายมา โชคดีที่มีบ้านเพื่อนอยู่ใกล้ๆ และวันนี้เกตผันตัวจาก Co-Producer มาเป็น Continue
วันนี้นั่งหน้าจอมอ ทำ continue
เพราะว่าตำแหน่งที่เราขาดไปในกองนี้ก็คือ Continue คนที่คอยดูความต่อเนื่องของภาพ Action ของนักแสดง เสื้อผ้านักแสดง หรือว่าการวางของ เพื่อให้ภาพที่ออกมานั้น smooth ไม่มีอะไรที่แบบติดขัด หนังที่ออกมาจะได้ไม่มีใครเอ๊ะว่า เอ๊ะ อันนี้วางตรงนี้นี่เมื่อกี้ และที่ต้องดูเพิ่มเติมในงานนี้ก็คือรอยสักของนักแสดงที่เราทำเป็น tattoo เพราะ tattoo โดนน้ำโดนเหงื่อนิดเดียวมันก็จางแล้ว เราก็ต้องคอยดู อะไรที่เคลื่อนเราก็ต้องบอกกำกับ
ไปนอนมาทุกคนกลับมาละ กลับมาหน้าเซตเหมือนเดิม
และด้วยความที่breakdown มีปัญหาต้องปรับแก้นิดหน่อยเมื่อคืนก็เลยนอนน้อย ก็เลยแวบไปนอนมาแป๊บนึงแล้วก็กลับมาที่หน้าจอมอเหมือนเดิม Continue เป็นตำแหน่งที่ต้องละเอียดมากต้องใช้สติมาก แล้วก็ต้องนั่งจ้องจอมอนิเตอร์ทั้งวันไม่ต่างจากกำกับ เกตเคยทำหน้าที่นี้เมื่อนานมาแล้ว คือวันนี้ต้องเคาะสนิมอะ
จากพี่จะพูดอะไรยังไงบ้างขออีกที
เออเออรวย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 
เฮ้ยขายได้
พรุ่งนี้ผื่นขึ้น
มาไม่ได้
ไม่ได้นอน สติไม่ค่อยจะมี แต่ยังโชคดีที่ออมมาเปลี่ยน
เบอร์หนึ่งนัดทีมกล้องครับเบอร์
แล้วเราก็นั่งดูท่ามกลางความมืด มีแค่แสงแฟลชแล้วก็ไฟฉาย ตั้งแต่อยู่ทีมจัดการมาเป็นโปรดิวเซอร์ เป็น co-producer ต่างๆ ก็แทบจะไม่ค่อยได้มาหน้าเซตเลย เหมือนได้ย้อนวันๆกลับไปบรรยากาศตรงนี้ก็สนุกดี แล้วก็ได้เห็นบรรยากาศการทำงานของเพื่อนๆ ได้รู้ว่าหน้าเซตตอนนี้ติดปัญหาตรงไหน
จบได้ไหมพี่ถ้าสมมติว่าเห็นกีตาร์
มีแกนอีกแล้วใช่ไหม
มันคือมันไม่จำเป็นต้องเห็นกีตาร์ข้างในก็ได้
นี่คือ
ไม่เป็นไรพี่ไม่เป็นไร
ได้นะงั้นเอา
จะมา
ช่วยหนูด้วยกับพี่
จะมาทั้งท่อนแล้ว
กี่โมงแล้ว
สอง
นี่สองทุ่ม
อุ้ยสวยจังเลย
เดี๋ยวกูโอ๊ยโอ๊ยขอโทษโดนก็ทีนี้ก็
ขอโทษนะคะ
กินข้าว
เดี๋ยว
Oh my gosh เมื่อเช้าไม่ใช่คนนี้นี่อ๋อเมื่อเช้าคนนี้ให้กูขึ้นมาแต่งหน้าบนรถไอ้เติ้ล
อ๋อเหรอเออจริงไหมเนี่ย
จริง
ก็มันบอกกูสายนะ กูบอกว่าสายกี่โมงมึงเจ็ดครึ่งไหมมันบอกว่าก็ประมาณนั้นกูงั้นกูตื่นเจ็ดยี่ห้า
อาบน้ำปะเนี่ย
ไม่ กูเพิ่งอาบน้ำตอนตีสาม
อ๋อโอเคมันก็ได้กูฝากเตรียมของที่ต้องอำนวยความสะดวกให้นักแสดง
บรรยากาศทำงานก็เป็นไปแบบเรื่อยๆ แต่ละฝ่ายแต่ละทีมก็มีการประสานงานกันอยู่ตลอด มีการ brief ในส่วนของวันพรุ่งนี้เพิ่มด้วย ถึงจะเริ่มดึก ถึงจะเริ่มเหนื่อย แต่ energy ทีมของพวกเราไม่มีทางหด ดูสิทุกคน เพื่อนๆก็ไม่เสียเวลาไปเปล่าๆ โดยการออกกำลังกาย
และนี่คือวิธีการลด reflect กระจกอยากให้มันเป็นควัน มึงถามว่าอะไรนะ
ยาวๆขึ้นรถเถอะกูเหนื่อยแล้วเนี่ย
เบรกเลิกเที่ยงคืนครึ่งเอ้าสี่ทุ่ม
ครึ่งเดียวชั่วโมงเดียวก็หยุ่นๆกันหน่อยเก็บของนาน
ไปยังอ่ะสตาร์ทรถกูไปด้วย
ไม่รู้ทำไมน่าจะต้องโคตรเยี่ยมเหมือนคนทำงานมาสิบปีอะ
คือคืองานเนี้ยพลอยไม่ได้เป็นพ็อปไม่ได้เป็นไฟ แต่
พลอยเป็นอะไร
เป็นอะไร มันเหนื่อยอีกแล้ว
เฮ้ยมันสภาพอ่ะมันกูเหนื่อยทั้งงานไม่บอกกองเลยวะ
คิวสามเช้าอันสดใส หลังจากกลับถึงห้องเมื่อคืนคือน็อกไปเลยทุกคน วันนี้ energy เริ่มดีเพราะเมื่อคืนได้นอนเยอะ
หลับกันหมด อ่าไปละ
คิวเมื่อวานมีปัญหานิดหน่อยไม่ว่าจะเรื่อง location เรื่องการถ่ายทำเพราะว่าถ่ายไม่ทันหลายอัน วันนี้เพื่อที่จะไม่ให้เสียเวลาไปมากกว่านี้ เราได้ทำการเซตโต๊ะกลับคืน location บอกเลยว่าทีม art แบ่งลูกทีมขึ้นมาเซตกลับ เราก็เริ่มทำกันตั้งแต่ สิบ โมงก็คือเวลา on lo นั่นแหละ วันนี้เกตฝากหน้าที่ continue ไว้ให้ออมเพราะว่าเกตมีธุระต้องไปทำ
คือวันนี้กูไม่ได้อ่านคลิปเบื้องหลังเลย ตอนนี้กี่กี่โมงอะ
อันนี้ทุ่มสิบห้า
สิบห้าสภาพเป็นอย่างนี้แล้ว
หลังจากกลับมาที่ location ก็เพิ่งจะได้มากินข้าว อันนี้เป็นข้าวของครัวนอกบ้านอร่อยมาก หลังจากกินข้าวเสร็จ เราก็ยังต้องมาทำเอกสารต่อ
เพราะเมื่อวานเราถ่ายนี่ไปแล้วไงที่แบบว่าเป็นรายการ ก็อันนี้ถ่ายน่าจะเสร็จก่อน เราก็เก็บไปได้เลยแล้วพวกครูถ่ายมากับ แต่เดี๋ยวขอถามก่อน
แต่ถ้ามันหลบได้อะหรือแบบไม่มีก็จะ
บอกเลยว่าวันนี้ปัญหาเป็นล้านเรื่องอะทุกคนสองวันก่อนหน้าก็มีปัญหาเข้ามาประปรายแต่ว่าก็แก้ปัญหาได้แต่วันนี้อะไรก็ไม่รู้ปัญหาเรื่องช็อตไม่พอเจอปัญหาเรื่อง location เข้าไปอีกทีมของเราก็พยายามเคลียร์แล้วแต่ว่าปัญหามันไม่หมดไปก็นั่นแหละทุกคนทำอะไรไม่ได้จบวันแบบเซ็งๆ
ตอนนี้เราอยู่กันที่แบบว่าโลสระบุรีแล้ว
วันนี้ถึงแม้ทุกคนจะตื่นเช้าแต่ energy ดีมากเพราะว่าดีใจที่ได้ออกมาถ่ายนอกสถานที่แบบไกลๆบรรยากาศที่นี่มัน fulfill มากอะทุกคนเราก็ได้นั่งรถจาก base camp มาที่หน้าเซต แล้ววิวที่ได้วันนี้คือตรงตาม ref กำกับแล้วก็ตรงใจพวกเรามากสวยมากมาถึงแล้วจะพลาดรูปเช็คอินได้ยังไง
นักแสดงกำลังเข้าไปนะคะ
ร้อนปะร้อนมากเลย ปากกูแดงเนาะ
ปากกูซีดอะ
ไม่น่าถักเปียเลยตลกดีว่ะ เหมือนกูมีเขา
เออ สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง getkawinn
เย้
ตอนนี้เราอยู่ที่คิวห้า
คิวสี่
เอ้ย
คิวสี่
คิวซี
คิวสี่
แต่มึงเพิ่งเปิดช่องอะนะ
ใช่เพิ่งเปิดช่อง คิว สี่
เย้
วันนี้เราสวยมาก
แนะนำแนะนำคนหน่อยแนะนำคนหน่อยชื่อเฟิร์นนะครับทำ sound post นะครับผมแล้วก็
แปะจีแปะจีสวัสดีค่ะจ้างงาน
F J R S T Y Y S จ้างงานได้ครับสามารถรับ เอ็ม วี ได้ทุกรูปแบบเลยครับผม
ทำ sound ดีมากนะคะหนังเรื่องของเรานี่
สวัสดีครับสวัสดีครับ
พ่อพ่อด้วย
สวัสดีครับพ่อพ่อดูอยู่ใช่ไหม ออกกองร้อนมากเลยไม่ต้องพูดใหม่อากาศดีมากเลย อากาศเย็นสุดๆเลยครับ
สวัสดีค่ะต้นข้าวนะคะเออ รับงานแสดงค่ะไม่อยากเป็น cast แล้วตอนนี้เหนื่อยมาก
ค่ะจ้างได้นะคะ
เป็นนักร้องสาวนะสามารถรับงานได้ทุกร้านเลยครับผม
งานแสดงงานร้อง
งานแสดงงานร้องงาน makeup งาน ทุกอย่างนะเต้นรำหรือว่าเล่นลิเกอะไรได้
ทำงานเหมือนใช้หนี้ค่ะทำงานเหมือนติดหนี้ค่ะ
อยู่กับ
จ้างได้
คุณใจใจนะครับตัวตึงเอ่อโปรเรคคอร์ดนะครับ เขาเรียกว่าอะไรตอนไหนเขาเรียกว่าอะไร
sound boom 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 operator
สามารถรับงานได้ทุกรูปแบบนะไม่ว่าจะเป็นแนวตั้งยืนทะแยงอะไรได้หมดครับผม ก็เป็นคุณฟิลนะครับเป็น Foley artist นะครับผมสามารถอัด Foley ได้ทุกรูปแบบเหมือนกันครับไม่ว่าจะเป็นเสียงอวกาศเสียงลอยเสียงอะไรอย่างนี้ได้หมดเลยครับ
ผมจะพาคุณไปบนดาวอังคาร
ตอนนี้เราอยู่กับศิลปินชื่อดังนะครับผมเขากำลังทำอะไรอยู่นะครับ
ตากแดด
ตากแดด ชื่ออะไรชื่ออะไรครับ
ชื่อชื่อจอร์ดครับ
โปรโมทตัวเองหน่อยหางาน
สวัสดีครับผมจอร์ดนะครับก็ฝากติดตามด้วยครับ
ไอจี
ไอ จี เอ่อผมจอร์ดเอกกีตาร์แจ๊สครับ ไอ จี พิมพ์ตามนี้ครับเป็นภาษาอังกฤษครับ
โอเคจริงจังจริง
ขอบคุณมากครับ
เอาเอาเกาหลีใต้หรือเกาหลีเหนือ
เอาเกาหลีเหนือ
เหมือนเลยนะ 안녕하세요เจ้า
วันร้อนๆแบบนี้คือทุกคนก็สู้ แต่ว่าก็ต้องมีตัวช่วยอย่างน้ำหวานน้ำอัดลมต่างๆ รวมถึงอุปกรณ์กันแดดอย่างเสื้อกัน ยู วี ร่ม พัดลม และวันนี้พวกเราก็จ้างทีม unit จาก outsource เข้ามานะคะ ติดต่อกับคุณตำรวจ แล้วก็มีหน่วย อี อาร์ ที หรือว่ากู้ภัยมาด้วย การถ่ายนอกสถานที่และเป็นที่ที่เราไม่รู้จักเราไม่เคยมา เราไม่ใช่คนพื้นที่ อะไรหลาย ๆ อย่างก็ต้องถูกเตรียมไว้เพื่อความ safe แล้วก็ความสะดวก ไม่ว่าจะตัวนักแสดงเองหรือว่าทีมงานทั้งหมด ซึ่งวันที่เรามา scout location ทุกอย่างได้ถูกประเมินแล้วก็คาดการณ์ไว้บ้างแล้ว การทำงานในวันนี้ก็เลยค่อนข้าง flow และด้วยความที่ห้องน้ำมีแค่ที่ base camp ก็ต้องมีรถคอยรับส่งทีมงานไปเข้าห้องน้ำตลอดเวลา
หน้าหน้าซีดเลยหน้าซีดเป็นอะไร
ลง YouTube ในเยี่ยสภาพเนี้ยไอสัตว์
มึงมองทางเพื่อน
มองอยู่ทางตรงไม่มีอะไรให้ชน
ถ้ามึงเหยียบธงกูอีกรอบแล้วกูจะให้มึงลงไปเอง
เออ
ธงกูกูเป็นคนปัก
ตัวเกตเองประจำอยู่ที่ base กลับมาอีกทีเติ้ลก็สภาพนี้ไปแล้ว
ขับรถเร็วๆหน่อยพี่
แล้วด้วยความที่บรรยากาศมันสวยมากพระอาทิตย์ก็เริ่มจะตกแล้ว เราก็เลยรีบเรียกเพื่อนๆทุกทีมและทีมงานทุกคนมาถ่ายรูป วันนี้จบงานด้วยเสียงหัวเราะแล้วก็ความ happy ของทุกคน พวกเราเดินทางมาถึงคิวที่ ห้า วันนี้ถ่าย สอง ที่ด้วยกันก็คือสวนสาธารณะแล้วก็ถนน เปิดสตาร์ทการถ่ายทำที่สวนสาธารณะก่อนเพราะว่าถนนถ่ายตอนกลางคืน ช่วงเช้านี้เราก็เอาทีมงานมาบางส่วนที่เหลือก็ไป standby รอที่ถนน บอกเลยว่าสอง location นี้คือเคาะยากมาก ปรับบทเพราะ location ก็ทำมาแล้ว บอกเลยว่าสวนสาธารณะตรงนี้อยู่ไม่ไกลจากโลถนนที่เราเช่าไว้ ซีนตรงนี้ใช้เวลาถ่ายไม่นานบวกกับเราทำเวลาให้มันถ่ายเร็วขึ้น สภาพฝนฟ้าอากาศก็เป็นใจในการถ่ายทำทำให้เราสามารถมาที่โลถนนได้ก่อนเวลา พอมาถึงโลถนน ทุกคนก็แยกย้ายกันไปกินข้าวทำธุระตามสะดวก พอถึงเวลาทุกคนก็เริ่มไปเตรียมตัวในส่วนของตัวเอง ซีนรถชนเป็นซีนที่ถ่ายยากพอสมควร แผนที่เราวางไว้คือให้ทีม วี เอฟ เอ็กซ์ เข้ามาช่วย ด้วยความที่ช่องหนังเรามีความแฟนตาซีอยู่ด้วย เราก็ได้เพื่อนจาก ดี เอ็ม มาช่วย แต่ละคนคือเก่งๆทั้งนั้น บอกเลยว่าทั้งรถทั้งรถมอเตอร์ไซค์นี่หาได้ยากมาก พวกเราโดนโกงไปด้วยนะตอนแรกอะงบก็มีจำกัดดันมาซวย เสียตังค์ไปฟรีๆอีก แถมยังต้องเสียเวลาไปแจ้งความที่สอนอแต่ก็คงหวังเงินคืนไม่ได้ เป็นประสบการณ์ที่พวกเราคงไม่มีวันลืม
ปากกามีไหม ปากกา
ปากกา
ระหว่างถ่ายอยู่ก็เจอปัญหามากมาย คือตอนนี้เบรกแตกไปไม่รู้กี่นาทีแล้ว ทีมเกตวันนี้มีหน้าที่หยุดรถโบกรถต่างๆ เสิร์ฟน้ำเสิร์ฟขนม เสิร์ฟยากันยุงเพราะว่ายุงเยอะมาก ปัญหาหน้างานก็จะมีบ้างเล็กน้อย ถ่ายไปไม่รู้กี่ชั่วโมงทุกคนก็เริ่มเหนื่อยเริ่มร้อน เริ่มยม เพราะว่าไม่ได้พักมาตั้งหลายวัน
เรื่องของเรื่องคือว่ามึงบอกอ่าไอออม รู้มาว่าเดี๋ยวเที่ยงคืนก็จะปิดถนนเราจะถ่ายได้ มึงก็เลยบอกให้มันก็เลยบอกมึงว่า
บอกเต้นด้วยว่ากูไม่มีโทรศัพท์
เออแล้วมันก็เลยพิมพ์แท็กกูมาในไลน์ว่า
เต้นอ้าวไม่มีโทรศัพท์
เออไอเรื่องที่จะบอกก็ไม่บอกขอบคุณนะขอบคุณครับพอ
Location นี้ base camp อยู่ไกลพอสมควรแต่สามารถเดินได้แต่เพื่อความสะดวกเราก็ใช้รถมอเตอร์ไซค์ตอนที่หน้าเซตไม่มีอะไรมากพวกเราก็เดินคุยกันแบบชิลๆ
กลัวกูได้ช็อต
ใส่บีไฮใส่บีไฮ ใส่บีไฮด้วย เก็บช็อตนี้ใส่บีไฮนะครับ
แล้วที่เห็นพวกเราช่วยกันเข็นช่วยกันเดินด้วยมอเตอร์ไซค์เนี่ยคือมอเตอร์ไซค์ไม่ได้พังนะไอเติ้ลแค่อยากคุยกับพวกเราด้วย
โฟกัสอ่านไปมีอันหนึ่งด้วย
มีอันนึง
เป็นไอไอ น้องโฟกัสจดว่าจดใน report ว่ารับสุดยอดโปรดิวเซอร์ เสียงกูเองมีความลับอยู่ในนั้นแต่ทุกคนจะได้ฟัง
และนี่คือขั้นตอนการทำงานของทีม วี เอฟ เอ็กซ์ ซีนนี้ถือว่าเป็นซีนสำคัญซีนหนึ่งทำให้การถ่ายทำของเราในวันนี้เป็นไปด้วยความช้าถึงแม้ว่าพยายามจะเร่งแค่ไหนแต่ว่ามันก็ถ่ายไม่ทันอยู่ดีเรียกง่ายๆว่าเบรกแตกยับ
ขอตังค่ารถกลับบ้านหน่อยครับ ผมไม่มีตังกลับบ้านครับ
ไม่มีเหรียญเลยอะค่ะโอนได้ไหมคะ
อันนี้คือเป็นเด็กแว้นหรือเป็น homeless บทบทเป็นอะไรนะ
อ๋อ รถมอเตอร์ไซค์เพิ่งพังไปเมื่อกี้ฮะไม่มีไม่มี
อันนี้คือใช่ใช่คนไหมนี่
ฮะ
มอเตอร์ไซค์พังตายอยู่ตรงนั้นไม่ใช่เหรอ
มอเตอร์ไซค์ล้มผมไม่เป็นไรครับผมเจ็บนิดหน่อยฮะ
นิดหน่อย
เสื้อเสื้อนี่
เดี๋ยว
เลยนะ
ขอหันข้างนิดนึงนิดหน่อย
นิดหน่อยฮะ
โอ้โหชัดเจน
นิดหน่อย
homeless ไอ้เหี้ย
ห้าสี่สามสอง
เมื่อคืนเอ้ยเมื่อ
แล้วพอเห็นว่าถ่ายเหลือไม่เยอะแล้วพวกเราก็กลับมาเริ่มทำเอกสาร
เขินกล้องอ่ะ
คลิปรอคลิปรอห้าสี่สามสอง
เมื่อก่อนผมถามหาคำว่ารัก วันนี้ผมถามหาคำว่าแรปแต่แรปอยู่ไหน แรปเธอ
พอถ่ายเสร็จเราก็กลับมาถ่ายรูปรวมกันอีกครั้งทุกคนอยากกลับไปพักกันแบบเต็มที่แล้ว
ตีห้า เพิ่งเลิกกอง
มึงแบบ low technology มากเลย
มึงเพิ่งรู้เหรอกูมีไว้โทรเข้าโทรออกอย่างเดียว
คิวหกวันนี้จริงๆไม่ได้ plan ไว้จริงๆจะถ่ายแค่ห้าคิวแต่ว่ามันงอกเพราะว่าด้วย condition ต่างๆเราเลยต้องโยกมาถ่ายเพิ่มวันนี้
เราอยู่กันที่โจ๊กหมูทองสาขาลาดพร้าว
วันนี้เรามาถ่ายซีนกินข้าวที่โจ๊กหมูทองสาขาลาดพร้าวซึ่งตอนมาถึงเนี่ยพวกเราทุกคนก็ซัดโจ๊กกันไปคนละถ้วยวันนี้สตาร์ทด้วยข่าวที่ไม่ค่อยจะดีเท่าไหร่เพราะว่านาคนขับรถตู้ถูกขโมยกระเป๋าตังค์แล้วก็โทรศัพท์ทุกคนลงความเห็นกันว่านาเขาดีมากน่ารักมากใจดีมากๆถ้าใครอยากได้ contact ติดต่อมาได้นะหลังจากทีมงานทำงานกันมา ห้าหก วันทุกคนเหนื่อยกันมากได้แต่ภาวนาว่าคิวนี้จะผ่านไปได้ด้วยดี
คอยคอยคอย คอย ต้องแข่งแข่งเป็นไรอ่ะ
แขนเป็นจอ
อุ้ย
สุดท้ายทุกอย่างในวันนี้ก็เป็นไปอย่างราบรื่นจริงๆ
ก็คือติดเล่นกันหมดทุกคนแล้วแต่สภาพวันนี้ไม่ได้มาก
เกตขอจบ Thesis Diary ไว้เท่านี้ จบงานนี้ไม่รู้จะมีโอกาสได้ทำงานกองอีกเมื่อไหร่ จะเก็บงานนี้ไว้เป็นความทรงจำดีๆ เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ
ต่อไปขั้นตอนตัดต่อ